ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมกี้สตอรี่นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาแม่ครูไปธุระครับวันนี้แม่จะไปไหนแม่พาแม่ไป
ไม่ใช่ไปธุระแม่จะไปหาหมอ อืม
พาพาไปธุระธุระกับหมอ
เออก็คือจะไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อไปดูว่าเพราะว่าแม่ครูเป็นเอ่อ
ไม่ค่อยสบายดีกว่า
ไม่ไม่ค่อยสบายตรง
อืม
คล้ายๆกับเป็นฝีนั่นนะคะ เพราะว่าเคยเป็นนะ อ่าก็เลยจะไปให้หมอดูปกติหมอจะผ่าออกนะคะ เป็นหัวเล็กๆนะคะ เมื่อก่อนเคยเป็นอยู่ด้านหลังนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็เวลาไปที่บ้านบ่อยนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นมาเนาะ อ่าเพราะเราเดินบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไปเออ
เดินบ่อย ฝุ่นด้วยเนาะสกปรกมากเลยใช่ใช่
แล้วฝุ่นด้วยเนาะมันก็หลายอย่างนะคะ
หลายอย่างหลายนะ
เพราะฉะนั้นก็ก็คิดว่า อืม ไปหาหมอดีกว่านะคะ หมอคนเดิมโรงพยาบาลที่เอกชนนี่เนาะใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ ถ้าไปคลินิกก็เมื่อวานนี้ก็ไปแล้วนะคะคลินิก หมอก็ให้ยามามาเช็ด
เราก็
เช็ดล้างแผลแล้วก็ อ่ามันก็จะอืมมันจะไม่ออกเนาะมันอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นให้หมอดูดีกว่านะคะ อืมเพราะฉะนั้นก็ไปตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงจิมมี่กำลังเดินทางมานะคะ แต่ว่าก็รอไม่ไหวหรอกค่ะ เพราะว่ามันดึกนะ
อ๋อ
อ่าลุงกำลังเดินทางมา
โอเคเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นแม่ครูก็จะไปก่อนกับลูกๆนะคะ ไปกันเลยค่ะค่ะ
โอ้โหถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย
อืม
ตอนนี้ก็กำลังหาที่จอดรถอยู่นะครับ
จอดให้แม่ลงก่อน
ใช่เดี๋ยวมาวนให้แม่ลงก่อนนะ ไม่อยากให้ท่านเดินไกล อ่ะแม่ถึงแล้วครับ จบ
ให้หมอให้ ตอนนี้เขาซักประวัติอยู่เขารอรอคุณหมอ
เราเราซักประวัติแล้ว
รอคุณหมออยู่แป๊บนึงรอซักประวัติ
ใช่
เพราะเราเคยมาตรงนี้ หลังจากที่เราไปโรงพยาบาลขอนแก่นเราก็มารักษาอยู่ที่นี่ประจำนะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลอ่าเอกชนประจำจังหวัดมุกดาหารเนาะ มันก็ทันใจ <laughs> ทันใจด้วย
อ่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เขาเรียกแล้ว
โอเคครับตอนนี้ก็ แม่ครูกำลังเข้าห้อง ห้องตรวจอยู่นะครับ
คุณหมอเรียกเข้าไปแล้วนะคะ
คุณหมอกำลัง เรียกเข้าไปซักประวัติไปตรวจ
ตอนนี้ปอยปอยกับฟิล์มนั่งรออยู่ข้างนอกนะคะ
กำลังไปตรวจ ที่ว่าเป็น เป็นอะไรนะเป็นฝีใช่ไหมใช้คำว่าฝีดีกว่า
อืม เรารอข้างในนะคะเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้
ใช่ ไม่ขอขอสงวนไม่ถ่ายข้างในนะ
นี่เรารอข้างนอกพูดผิดเนาะเมื่อกี้ปอยพูดผิดเหรอ
นะ ใช่เรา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 ข้างนอกเราไม่
เราเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้เพราะว่า
ใช่
เออ
เป็นพื้นที่ทำงานของเขา
ใช่ค่ะ
เราต้องให้
คุณหมอตรวจเนาะ
เราต้องให้ไอ ความอะไรเขาเรียก ให้เขาทำงานแบบ อันเนี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็นั่งรอแม่ครูอยู่นะครับ
รออยู่ข้างนอกนะคะ
เดี๋ยวยังไงมาแอปมาอัปเดตอาการครับให้ฟัง ว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างแม่
หมอเขาก็ อ่า ดูสำรวจแผลเสร็จแล้วก็ เช็ด ทำทำแผลให้นะคะทำแผลให้เสร็จแล้วก็
อ๋อทำความสะอาด
ทำแผลอืมเพราะว่ามันแตกแล้วหมอว่า
ทำแผลเลย อ๋อ
อืม
<laughs> น้องมันออกแล้วแล้วทีนี้มันเพราะว่าแม่ทำแม่ทำมาจากเมื่อวานใช่ไหม
อืม
อืม ที่เราดูกัน
อ่ากับเมื่อคืนอีกแล้วก็กับตะกี้นี่อีกนะก่อนที่จะมา หมอก็เลยบอกว่าอ่าทำแค่แผลเช็ดแผลให้เรียบร้อยแล้วกินยาแก้อักเสบกับยา มียาสองตัว
ยาฆ่าเชื้ออ๋อ
ยาฆ่าเชื้อกับแก้อักเสบ
ไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไร เพราะว่ามันแตกแล้ว
ไม่ต้องอะไรเพราะหนองมันออกแล้วอืม
อ๋อถ้ายังไม่แตกก็คือต้องผ่า
แต่ถ้ายังไม่แห้งให้กินยาอาทิตย์หนึ่งถ้าแห้งแล้วก็แล้วไปไม่ต้องกลับมาอีก
อ๋อแต่ถ้าไม่แห้งก็คือต้องกลับมา
ใช่
อาทิตย์หนึ่ง
แล้วทำแผลเนี่ยอยากจะมาทำที่นี่หรือแม่ทำเองแม่เลยบอกว่าแม่ทำเองแม่ทำเป็น
อ๋อนี่ อืม
อุปกรณ์แม่ก็มีอะไรบอก
แม่ครูนี่ไม่ต่างจากพยาบาลคนหนึ่งเลยนะครับ
ใช่เพราะว่า
ขาด ขาดแค่อย่างเดียวคือใบประกอบการ
<laughs>
บอกเลย เปิดเภสัชเปิดคลินิกได้เลย
ฮะ เออ
เป็นหมด
เป็นหมด
ทำเป็นหมดเนี่ยเพราะว่าตัวเองเป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เหมือน เหมือนทุกอย่างยกเว้นครู จริงๆเหมือนทุกอย่างยกเว้นครู
อืม จะทำไงเนาะ
คนคนเคยเป็นครูนะแต่เหมือนแต่เป็นเป็นเป็นทุกอย่างเหมือนทุกอย่างยกเว้นครู
อืม เขาเขาก็ถามว่าเคยเป็นไหมตรงขาหนีบไม่เคยเพราะเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ถามว่าตรงส่วนอื่น
อืม
อยู่ในที่รับมีไหมไม่มีไม่มีอะไรแม่ดีทุกอย่าง <laughs> เคยครั้งหนึ่งมาที่ผ่าอยู่หลังนะคะมันก็ขึ้นลักษณะนี้แหละจำได้ไหม
อืมยื่นแบบ
อืม
เมื่อก่อน
เดียวกัน
อืม
ปอยเป็นไหม
ฮะ
แบบเดียวกันเนาะกับหนูเนาะ
เคยเป็นไหม
ไม่ ของแม่เคยเป็น
เออเคยเป็นแบบนี้แหละก็ก็ผ่าออกนะ
อืม
แต่นี่หมอหมอใหม่
ใช่
หมอใหม่ไม่ใช่หมอคนอื่น
อืม
อืมนั่นแหละค่ะ
เขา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 มีกดกดน้ำหนองออกไหมเขามีกดไหมไม่กดเลย
อืม อืม
อ๋อเขาก็แบบว่าให้ให้ให้ยาไปกินแล้วก็ทำความสะอาดตอนเช้าเอา
เออให้ยาไปกินเพราะว่ามันแตกแล้วเขาว่า
เขาดูสภาพแผลแล้วไง
อ๋อ
เขาดูสภาพแผลเขาบอกว่ามันมันไอ้นี่แล้วอืมเขาบอกว่ามันมันเริ่ม
อืมเขาประเมินสภาพแผลแล้ว อืม
ก็เหมือนปอยดูเมื่อวานปอยยังบอกแม่เลย
เริ่มจะดีขึ้น มันปล่อยอืม
ปอยบอก
อืม
เพราะมันแตกแล้วใช่ไหม
แม่ว่ามันมันไม่มีแล้ว
อ๋อก็คือเขาประเมินสภาพแผลแล้วคือว่า
แต่ก็อยากให้
แต่ว่ามีอีกนะ
ไม่
มาดูเพราะว่า
ปอยมันยังขาวๆอยู่เลยมันมาอีก
อืม
มันต้องกินยาแก้อักเสบเขาว่า อืม
โอเค
ก็น่ากลัวนะ
เนี่ยน่ากลัวเลยสิ
นะ
น่ากลัวอยู่นะฝีเนี่ยทรมานนะ
อืม
ผมว่าทรมานอยู่นะนะ
เมื่อก่อนไม่มีอาการเจ็บพอมาหาหมอรู้สึกเจ็บเลย
เขาเรียกโรคอะไรโรคกลัวหมอ
<laughs> รู้สึกเจ็บเลย เออมันไปแล้วหมอนี่เขาเรียกเคสเดียวเขาก็ไปละ
อืม เขาเรียกว่าโรคกลัวหมอทุกอย่างเลย
อืม
ตอนนี้คือเรารับยา
ใช่รอรับยา
อืม
รอรับยาใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาก็เรียก
อืมโอเคครับ
แต่ก็มีส่วนต่างนะแม่ได้พวกนี้ด้วย
อืม
เขาไม่ได้ขายไม่เป็นไรไปใส่ช่องใหญ่
ไป ไปกลับ
ไหน
เรียบร้อยแล้ว
บ้าน
ไหนอะไรนี่ มียานะคะยายายาเอาหน้าโรงพยาบาลนี่เลย โอ้โหทำไมได้เยอะจังเลย ยาแก้อักเสบอักเสบกับอะไรลูก
ยาสองชนิด แก้ไข
ไม่ไข้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาไม่มีไข้เหรอ
เผื่อเขาเขากลัวก็แบบ
ไม่ใช่มีไข้เหรอ
ไม่เขาก็ให้กินเป็นเรื่องปกติเลย
จะแก้อักเสบกับยาฆ่าเชื้อ
ก็กินเขากินคู่กันอยู่แล้วไม่ใช
อักเสบกับฆ่าเชื้อค่นละอย่างหรือว่าแก้อะไร อะไรอ่ะ ปอยไปรับยาให้แม่ <laughs> แม่เดินแล้วก็แสบนะคะ เอฟ ซีเวลา
เวลามีอาการแก้ปวด
โอ
เป็นแก้ปว้ด
ยไม่กิน
ปวดลดไข้
แก้
หรอก
เขาบอกไว้
ปวดลดไข้เป็นมันเป็นพ่วงกัน
มันเขาให้มาคู่กันอยู่แล้วเวลาเป็นแผลเป็นอะไรมาอย่างเงี้ย
บอก อืมถ้าเกิดเจ็บใช่ไหม
ใช่
อืม
เสร็จแล้ว
โอ้โหเสร็จแล้วค่ะอ่าไม่ต้องห่วงนะคะ
ที่เรียบร้อย
หายแล้วค่ะสู้ๆค่ะเดินบ่อยนะคะสาเหตุคือไปบ่อยเดินบ่อยค่ะอืม เที่ยวดูบ้านบ่อยเนาะ อืม อ่าไม่ต้องห่วงนะคะค่ะ
เป็นเรื่องปกติเนาะของของคนเดิน
มันธรรมดาค่ะเป็นก็หายได้นะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะใช่ไหม
ใช่เป็นได้มันก็ต้องหายได้นะแม่ไม่ไปกลัวทำไม
อืมใช่สู้ๆไหม เออหมอมีเนาะ
หมอมีถ้า
อ่า
ขึ้นทางนู้นขึ้นทาง
งั้นเขาจะ
พ่อก็ห่วงนะห่วงว่าจะอยากมา
ไม่ต้องห่วงมาไม่ทันแล้ว
มาดู มาไม่ทันแล้วลูกๆพามาหมดแล้วค่ะ <laughs> อยู่บ้านก็มีลูกดูแลนะคะเนาะอืมไม่ต้องห่วง
เออ ถึง ใช่ ครับเดี๋ยวก็อันนี้
สบายใจได้นะคะ
ครับเดี๋ยวตัดไปอีกทีตอนถึงบ้านเลยครับ
โอเคค่ะ
กลับบ้านกันดีกว่าหนาวครับ
บ้านกลับบ้านกันเย็นมากอากาศเย็นค่ะ
มุกดาหารหนาวเจี๊ยบ
เย็นมากเลยค่ะ ค่ะมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะพี่จีค่ะ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะลูกเป็นได้ก็หายได้เนาะ อ่า อย่างน้อยๆเราก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะอุ้ยว่าไงลูกว่าไง อ่าน้องนิกกี้ถามแม่เหรอลูกแม่สบายดีครับแม่สบายดีรอตรงนั้นแหละครับครับครับอุ้ยห่วงแม่เหรอ
อืม <laughs>
ฮะ ถามว่าแม่เป็นยังไงเหรอครับแม่สบายดีลูกหาหมอมาแล้วนี่นี่หาหมอได้ยามาแล้วนี่นี่
ดูดูฟังอีกรู้เรื่องอีก
หาหมอมาแล้วนะลูกนะเงียบๆนะครับนะ ไม่ได้เสียงดังลูกนอนนะคะทีนี้นะ
อืม
นอนนะลูกโอ
โอ้ยนอ้นแล้วโอ้
ยดูสิคะ
ย
น่ารักจังเลยลูกแม่ดูลูกโอ้ยห่วงห่วงแม่ นะโอ้ยโอ้ยโอ้ไมโล
โอ้เห็นไม่โลน อน
น้องไมโลลูกน้องไมโลมานะ
ไม่
เออน้องไมโล
ไม่โล ไม่ไม่โลก็เล่นโชว์พี่
เอ้ ยน้องไมโลค่ะโอ้ยค่ะอย่างนี้แหละค่ะ พอมีความสุขนะพี่น้องก็ทักกันค่ะ นะ
ไม่โล
ครับผมครับครับน้องน้องเล่นลูกน้องเล่นอย่าเสียงดัง เห็นแม่บอกนั่งก็นั่งนะคะครับครับครับลูกแม่โอ้ยอย่าเลยน้องไมโลน้องไมโลรักกันรักกันอย่าเสียงดังลูกแม่เดี๋ยวเงียบเงียบ
ดูดูดูน้องลายน่ะนิ่งนิ่งเร็วๆนิ่งนิ่ง
เงียบ นู่นลายนิ่งแน่นั่นพอแล้วลูกพอแล้วไมโลมาลูกมาเสียงดังมา มาลูกมานะคะ
โลมานี่มาลูกมา
มา
ไปไหนละ
มา ไม่ได้ไม่ได้เจอกันหลายวันนะ
ตาเอะ ตาเอะโอ้ทำไมอ้วนจังเลย
ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเอ้า
ไม่อ้วนจังเลยไม่อ้วนจังเลยอ่ะนั่งนั่งกับแม่นั่งกับแม่
อืม อ่านั่งลงลูก ก็พยายามนะคะอ่ากลัวขนเนาะค่ะก็พยายามอยู่
เอ้ยทำไมหล่อจังเลย
อืม เออโอ้ยมองหน้าตาใสเลยดู โอ้โห มองพี่นิกกี้ พี่นิกกี้รู้แล้วน่ะ พี่นิกกี้รู้แล้ว รู้แล้วว่าน้องนะลูกเนาะนั่งเลยค่ะหมอบเลย
โอเคนอนเก่งมากเก่งมาก
อ่าเก่งเก่งเก่งลูกแม่เก่งนะคะ ดูพี่นิกก็นอนแล้วหมอบแล้วนะคะ นั่งดีแล้ว น้องไม่รู้ก็รู้แล้วเป็นน้องเนาะลูกเนาะ นะ อย่าทักน้องแรงนะ ต่อไปนะคะ รักกันนะลูกนะ อยู่ด้วยกันนะครับหนุนหูตั้งเลยค่ะ <laughs> นะพี่นิกนะ รักกันนะคะหนุนเจ้าลายก็มาแล้วเดินเจ้าลายก็นอน น่ารักมากนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ ที่ติดตามนะคะ ช่องนิกกี้สตอรี่นะคะ ช่วงนี้แม่ครูก็ไปดูบ้านเนาะเที่ยวไปเที่ยวมานะคะ ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ก็ขออภัยนะคะ แต่ก็ยัง ทำคลิปอยู่เหมือนเดิม ลูกเต้าก็ช่วยกันนะคะ นิกกี้น้องลายไม่ต้องห่วงค่ะ สบายดีนะคะ อยู่ดีกินสบายเหมือนเดิม <laughs> ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ กราบขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย
อย่าอันนี้